คนนอนไม่หลับนะครับ นอนดึกๆนะครับ มีเสียงเรียกนะครับ แว่วๆที่ข้างหูเป็นประจำนะครับ แล้วก็บางครั้งก็นอนหลับไปนะครับ สะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะครับ แล้วบางครั้งนอนหลับไปนะครับ มีอาการเสียวที่ปลายเท้านะครับ จากปลายเท้าขึ้นมาตามลำตัวนะครับ หรือบางครั้งนอนไปนะครับ แขนขากระตุกเองนะครับ กระตุกเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ หรือนอนฝันร้ายนะครับ มีคนชวนไปอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็พาเราหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ได้นะครับ หรือนอนไปนะครับ ฝันเห็นหมาดำบ่อยๆนะครับ สมุนไพรต่างๆเหล่านี้จะช่วยได้นะครับนำไปต้มนะครับนำไปต้มแล้วก็ดื่มกินนะครับ ประมาณ1สัปดาห์ก็อาการก็จะดีขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือใบมะตูมนะครับ ใบมะตูมนะครับ แล้วก็จะมีใบลางจืดนะครับ มีใบลางจืด อันนี้ใบแก้งขี้พะร่วงนะครับ อันนี้หายากนิดนึงนะครับ อันนี้ของแท้ครับ แล้วก็จะมีใบนางนะครับ ใบนางนะครับ แล้วก็จะมี ส้มปล่อยครับ ส้มปล่อยตากแห้งมีอะไรไม่ดีก็จะหลุดออกไปนะครับ แล้วก็จะมีต้นใบการบูรนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งธรณีสารนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ อันนี้แก่นแก้งขี้พะร่วงนะครับ เป็นเศษไม้นะครับ เอาทั้งหมดเนี่ยครับไปต้ม1หม้อนะครับ รวมกันนะครับ เอาน้ำให้ท่วมใบไม้นะครับ แล้วก็ต้ม1หม้อ ถ้าหม้อแรกนะครับ รับประทานไม่ได้ก็ให้รับประทานน้ำที่2นะครับ เนื่องจากว่าถ้ามีอะไรไม่ดีก็จะอ้วกออกมานะครับ แต่กินได้ครับ คนปกติกินได้นะครับ เป็นยาชูกำลังแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลดีนะครับ แต่ในความเชื่อนะครับ ก็จะรักษาสิ่งที่ไม่ดีก็จะออกไป ออกจากร่างกายนะครับ